สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล แม็กไวร์รอคัมแบ็กปรีซีซั่นหารือกับเทนฮัก
Anabolic beat.
แฮร์รี่ แม็กไวร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพูดคุยกับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮักเมื่อกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่น สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าแม็กไวร์ต้องการทราบสถานะของตัวเองในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จึงจะพูดคุยกับเทนฮักในช่วงปรีซีซั่นนี้ถึงแผนการต่างๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะขายนักเตะหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนเข้าสู่สโมสร ในจำนวนนั้นมีชื่อของแม็กไวร์รวมอยู่ด้วย หลังจากเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบ ปีมีบทบาทเป็นตัวสำรองเสียเป็นส่วนใหญ่ในทีมของเอริกเทนฮักเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษยังตกเป็นข่าวว่าเตรียมเสียปลอกแขนกัปตันทีมให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสแบบถาวรด้วย ซึ่งก็เป็นเพราะการนั่งสำรองบ่อยครั้งนั่นเอง แม็กไวร์ยังเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก สอง ปี ดังนั้นการขายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ยังจะพอชดเชยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ที่จ่ายให้กับเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้บ้าง แต่หากปล่อยไว้ให้สัญญาเหลือเพียงปีสุดท้ายค่าตัวก็จะลดลงไปนั่นเอง ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินซื้อเมสันเมาท์ไปแล้ว หกสิบ ล้านปอนด์ และกำลังจะได้อังเดโอนาน่าในราคาไล่เลี่ยกัน จากนั้นก็จะพุ่งเป้าไปหาราสมุสฮอยลุนที่ถูกตั้งราคาไว้ใกล้เคียงกันด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ